นิทาน เรื่อง
ลูกหมูสามตัว
ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูกับลูกหมูสามตัวอาศัยอยู่ในป่าแห่งหนึ่ง ลูกหมูที่เป็นพี่ใหญ่ เป็นหมูที่เกียจคร้านเป็นอย่างมาก มักจะแอบไปหาที่หลับนอนตลอดเวลา ส่วนลูกหมูตัวที่สองเป็นหมูจอมตะกละไม่ชอบทำงาน ส่วนลูกหมูตัวที่สามนั้น เป็นหมูที่ขยันขันแข็งและชอบทำงานเป็นอย่างมาก ถึงแม้ว่าลูกหมูตัวสุดท้องจะขยันขันแข็งทำงานอย่างไรก็ตาม แต่อาหารที่หามาได้ก็ต้องหมดไปในไม่ช้า เหตุเพราะที่บ้านของเขานั้นมีหมูจอมขี้เกียจกับหมูจอมตะกละอยู่ตั้งสองตัวนั่นเอง วันหนึ่ง แม่หมูจึงพูดกับลูกหมูทั้งสามว่า
ลูกๆก็โตเกินกว่าจะอยู่บ้านหลังน้อยของแม่แล้ว ถึงเวลาที่ลูกๆจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเองได้แล้วละจ้ะ
น้องหมูตัวสุดท้องเมื่อได้ฟังแม่พูดเช่นนั้น ก็ปิติยินดีเป็นอย่างมาก
จะสร้างบ้านแบบไหน แล้วจะเอาอะไรมาสร้างบ้านนี้นะ
ลูกหมูตัวสุดท้องคิด ส่วนพี่หมูตัวโตขี้เกียจได้ยินแม่พูดเช่นนั้นก็พูดบ่นทันที ด้วยไม่ชอบที่ทำงานอยู่แล้วจึงโดนแม่หมูดุว่า
ไม่ได้นะ ลูกโตแล้ว ลูกต้องรู้จักดูแลตัวเองได้แล้ว จะมัวมาทำตัวขี้เกียจต่อไปไม่ได้นะ
เมื่อพี่หมูตัวโตโดนแม่ดุจึงต้องออกไปสร้างบ้านอย่างที่ไม่ค่อยเต็มใจ ลูกหมูทั้งสามตัวออกเดินทางและมาถึงชายป่าแห่งหนึ่ง พวกมันตัดสินใจจะสร้างบ้านบริเวณใกล้ๆกัน และเดินทางไปที่ตลาดเพื่อซื้อของมาสร้างบ้าน ลูกหมูตัวที่หนึ่งสร้างบ้านด้วยฟาง ใช้เวลาไม่นานนักก็เสร็จ
สร้างเสร็จแล้ว ไปนอนต่อดีกว่า
ส่วนลูกหมูตัวที่สองสร้างบ้านด้วยเศษไม้ ใช้เวลาไม่นานก็สร้างบ้านเสร็จ
เสร็จซักที ไปหาอะไรกินดีกว่า
และสุดท้ายบ้านของลูกหมูตัวที่สามน้องเล็กสุดก็ใช้เวลาในการสร้างนานที่สุด เพราะใช้อิฐในการก่อสร้าง แต่แข็งแรงทนทานที่สุด หลังจากสร้างบ้านเสร็จ ลูกหมูทั้งสามตัวก็ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของตนเองตามปกติ จนกระทั่ง มีหมาป่ามาซุ่มดู หวังจะมาจับลูกหมูทั้งสามตัวมาทำเป็นอาหาร เจ้าหมาป่าไปที่บ้านลูกหมูตัวที่สร้างบ้านด้วยฟางก่อน พอมันมาถึงประตู มันก็พูดขึ้นว่า
เจ้าลูกหมู ออกมาให้ข้ากินดีกว่านะ
ไม่ ฉันไม่เปิดประตูให้แกหรอก ไป ไปพ้นนะ
ไม่เป็นไร บ้านฟางแบบนี้ข้าเป่าก็พังละ
แย่แล้วบ้านฟางฉันพังหมดแล้ว
เจ้าลูกหมูรีบวิ่งไปหาน้องกลางที่บ้านที่สร้างด้วยเศษไม้ เจ้าหมาป่าก็มาเคาะประตู แล้วบอกให้เปิด ลูกหมูบอก
ไม่มีทาง ข้าไม่ยอมเปิดประตูให้หมาป่าใจร้ายเด็ดขาด
อ๋อเหรอ บ้านไม้ที่ไม่แข็งแรงแบบนี้ แค่ข้ากระโดดกระแทกประตูสองที มันก็พังแล้วล่ะ เอาล่ะนะ
หมาป่ากล่าว แล้วเจ้าหมาป่าก็พังประตูเข้ามาได้ เจ้าหมูทั้งสองรีบวิ่งไปบ้านอิฐของน้องเล็ก โดยที่มีเจ้าหมาป่าวิ่งไล่ตามมาติดและเล่าให้น้องเล็กฟังว่าบ้านทั้งสองหลังถูกหมาป่าพัง เจ้าหมาป่าก็มาถึงบ้านน้องเล็กมาเคาะประตู แล้วมันพูดขึ้นว่า
เปิดให้ข้าเข้าไปเดี๋ยวนี้นะ ไม่เปิดจะพังบ้านอีกหลังนะ เดี๋ยวจะเป่าให้บ้านพังไปเลย
หมาป่ากล่าว แล้วมันก็รวบรวมลม เป่าบ้านอิฐ แต่บ้านไม่ยอมพัง หมาป่าจึงพูดขึ้นว่า
ได้ ข้าจะกระโดดกระแทกให้บ้านพังไปเลย หนึ่ง สอง สาม โอ้ย ใครก็ได้ช่วยหมาป่าด้วย
เจ้าหมาป่ากระโดดเข้ากระแทกกับประตูบ้านอิฐอย่างแรง แต่ด้วยความที่เป็นบ้านที่แข็งแรงมาก มันจึงเจ็บจนล้มสลบไป เจ้าหมาป่าเงียบหายไปสักพัก ภายหลังจากนั้นไม่นาน เจ้าหมาป่าได้เดินแบกเอาบันไดมาที่บ้านอิฐของพวกลูกหมู เพื่อปีนเข้าทางปล่องไฟบนหลังคา แล้วพูดขึ้นว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกเสร็จข้าแน่เจ้าลูกหมูสามตัว
เมื่อลูกหมูทั้งสามเห็นเจ้าหมาป่ากำลังปีนขึ้นมาทางปล่องไฟ น้องหมูตัวที่สามจึงได้รีบพูดขึ้นว่า
หมูรีบไปจุดไฟที่เตาผิงเร็วเข้า
ทำให้เจ้าหมาป่าต้องโดนไฟลวก ได้รับบาดเจ็บสาหัสจนขนตามร่างกายของมันได้ร่วงออกจนแทบหมด หลังจากนั้นมา หมาป่าก็เกิดคิดสำนึกได้ จึงได้กลับตัวกลับใจเสียใหม่ กลายเป็นหมาป่าผู้อ่อนโยน และอาศัยอยู่ในที่ของมันอย่างสงบสุข ส่วนหมูผู้เป็นพี่ทั้งสองตัว ก็ได้ทำตามน้องหมูตัว คือ หันมาขยันหมั่นเพียรไม่เกียจคร้าน
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
การเกียจคร้านไม่ได้ทำให้เราสบายได้จริง แต่จะนำทุกข์ภัยมาสู่ตน เราจึงควรอย่างยิ่งที่จะเป็นคนขยัน